สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ วันนี้เราจะมามาเรียนรู้วิธีการเชื่อมต่อโปรเจคเตอร์กับโทรศัพท์มือถือยี่ห้อหัวเว่ยนะครับ โดยวันนี้ผมใช้เจ้าตัว Anycast M เก้า Plus นะครับ หรือว่า Anycast M เก้า Plus นะครับคุณผู้ชมครับเป็น Wireless Display Dongle นะครับคุณผู้ชมครับ เจ้ารุ่นนี้นะครับ เมื่อเราซื้อมาอุปกรณ์ที่ได้มาก็จะมีสอง สองชนิด สองชิ้นแบบนี้นะครับ ก็คือเจ้า dongle ตัวนี้ Anycast ตัวนี้นี่เอง อาสำหรับเสียบกับ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นตัวสัญญาณมันนะครับ ตัวนี้ อันดับแรกเลยนะครับ เราก็จะต้องเสียบ เจ้าเหมือนกับหัวของ Android หัวชาร์จ Android ทั่วๆไปนะครับคล้ายๆอย่างนั้นนะครับ ก็เสียบเข้า ตรงนี้ได้เลยนะครับ คุณผู้ชมครับ แล้วทีนี้ ตรงในส่วนนี้นะครับ ก็เสียบ ยู เอส บี เป็นไฟเลี้ยง ตรงนี้ก็เสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ช่องนี้ นี่นะครับ อ่าผมจะเสียบตรงนี้นะครับ แล้วก็เสียบ ยู เอส บี เป็นไฟเลี้ยง ตรงนี้ ยู เอส บี Type A นะครับ คุณผู้ชมครับ เป็น ยู เอส บี Type A นั่นเองนะครับ เอาละครับ คุณผู้ชมครับนี่ครับให้ดูใกล้ๆนะครับ ตัว Anycast จะต้องเสียบเข้ากับช่องต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ในส่วนของ ยู เอส บี ก็เสียบไฟเลี้ยงที่ช่อง ยู เอส บี Type A นะครับ นี่ก็โทรศัพท์มือถือก็เปิด ขอให้เราเปิดอ่า Wi-Fi ไว้กับ Bluetooth ไว้นะครับ คุณผู้ชมครับ เปิด Wi-Fi กับ Bluetooth ไว้นะครับ ทีนี้ เราก็จะมาทำการเปิดเครื่องโปรเจคเตอร์นะครับ นี่ครับกดปุ่มเปิดได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการเชื่อมต่อกันนะครับ คุณผู้ชมครับ นี่นะครับ เมื่อเราเปิดเครื่องขึ้นมานี่ครับ ก็รอสักครู่นะครับ Epson ก็ปล่อยหน้าจอ ออกมานะครับ มันก็จะขึ้น เมื่อเราเสียบแบบนี้มันจะขึ้นบอกวิธีการนะครับ ไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือว่า iOS หรือ Samsung หรือว่า Huawei นะครับ แล้วก็จะมีขวามือบนสุดก็จะมีรหัสผ่านบอกนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ก็คือรหัสผ่านไอ้เจ้าตัวนี้นี่แหละครับ ไม่ยุ่งยากนะครับ ถ้ามันไม่ถามให้ใส่รหัสผ่านก็ไม่ต้องใส่อะไรเลยนะครับ อย่างเช่นตัว หัวเว่ยตัวนี้อ่ะผมจะทำการเชื่อมต่อเลยนะครับ ถ้าหัวเว่ยนะครับ เมนูผมเป็นภาษาอังกฤษจะมาที่ตรง Wireless Projection นะครับ ก็กดไปนะครับ แล้วทีนี้ก็รอดูนะครับ นี่ครับมันขึ้นมาแล้วนะครับ Anycast ให้เราแตะเชื่อมต่อได้เลยนะครับ มันก็จะทำการ connecting นะครับ ระหว่างนี้จอก็จะยังไม่มีอะไรนะครับ ตอนนี้ก็ให้มัน connect ก่อนนะครับ หน้าจอมันถึงจะเปลี่ยนไปนะครับ นี่ครับเรียบร้อยนะครับ คุณผู้ชมถ้าขึ้นแบบนี้ก็คือเรียบร้อยหน้าจอก็จะเป็นโทรศัพท์มือถือผมเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับแหม รวดเร็วทันใจนะครับของยี่ห้อหัวเว่ยนะครับ ทีนี้เราก็เข้าสู่ YouTube ได้เลยครับ ฉาย YouTube ออกได้เลยครับ นี่ครับฉาย YouTube ออกได้เลยเห็นไหมครับ มาผมจะมาดู ช่องผมเองเลยนะครับ ที่ผมไปถ่ายมานี่ครับ ผมถ่ายหมอลำ
ดีใจน้ำเด้อ
โอ้โหชัดเจนเลยครับคุณผู้ชม
ให้ลูก ให้
ชัดเจนเลยครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ
แบบเท่ๆไปแล้ว
โอ้โหสุดยอดครับ
แม่นอายสิตุ้ม หัวใจ
อืมอ่ะนะครับ
สำได้
ดูครับคุณผู้ชมครับนี่สาวน้อยเพชรบ้านแพงผมไปถ่ายมา
กับงานเพลงมหาชน
สุดยอดนะครับผมใช้คลิปตัวเองที่ไปถ่ายมาเลยครับ
หนึ่งวันหนึ่งล้านวิว หกล้านสี่แสนวิว
เชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือนะครับคุณผู้ชมครับ
แปดสิบล้านวิวบน TikTok ติด top hit
อ่า
ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กสี่สัปดาห์ซ้อนกับงานเพลงจบแบบเท่ๆศิลปินหนุ่มบ้านกู้จูยมนินทร์
นี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับ
สวัสดีครับ ขอเสียงพี่น้องทางศรีสะเกษนะครับ
สุดยอดนะครับคุณผู้ชมครับลำโพงใหญ่มากครับตัวโปรเจคเตอร์ Epson อี บี เก้าศูนย์ห้า ตัวนี้ นี่ครับเชื่อมต่อมือถือนะครับ
สายตาเธอ จะหูอยู่เด้อว่าเธอนอกใจ หูเบิดว่าเจ้ามีภัยแกล้งโง่ยื้อใจ บ่ให้เจ้า
โอ้เสียงลำโพงนี่ผมประทับใจเลยครับคุณผู้ชม
ลา เหตุดีน้ำสุยางส่วนน้ำสุยาง
นี่คือวิธีการเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือกับโปรเจคเตอร์นะครับคุณผู้ชมครับผ่านเจ้าตัว Anycast นะครับตัวนี้อุปกรณ์
คนมีน้ำตา อย่า แบบนี้เด้อ ป่านด้วยตา
เชื่อมต่อไร้สายครับ
ยังนอกใจ เจ้าสิไป กับพ่อเข้าใจเหตุผลอยู่ลาได้ข้าวข้าดอกกองสูงเสียดฟ้า คนที่รักกลายเป็นตัว เขา
สุดยอดนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือวิธีการเชื่อมต่อของมือถือยี่ห้อหัวเว่ยนะครับ
เจ้าไป แบบเจ็บทำได้กลั้นใจทนเอาจบแบบเท่ๆยินดีนำเขาหน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้าจากใจ ชื่อคนร้องครับ ตอบรับเด้
อ่า
ความหักสอง
สะดุดไปนิดหนึ่งนะครับคุณผู้ชม
ยินดีน้ำน้อง กับเขา คือเจ้า
อ่าสัญญาณไม่ค่อยดีนะครับสัญญาณเน็ตผมไม่ค่อยดีนะครับ
เธอ
สัญญาณไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับคุณผู้ชมครับ
เย็นให้สูง จบแบบ
ต้องเอามาไว้ใกล้ๆกันหน่อย
ไปแบบนุ่มๆอายสิกลุ่มหัวใจ
นี่ครับก็ใช้ได้ปกตินะครับคุณผู้ชมครับ
ขอเสียงคนโสด
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวจาก Sisaket Channel นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
หน้าตาดีไม่มีคู่ชู